สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำวัตถุมงคลนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับที่เป็นทรงนี้นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณ จากวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ วัดใหญ่นะครับวัดพระศรีที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพราะว่า องค์ที่ผมมีอยู่นะครับจะเป็นรุ่น2นะครับ เพราะว่ารุ่นแรกเนี่ย โอ้โห จองเต็มนะครับแล้วก็ไม่ทัน แล้วก็ตอนนี้ราคาของ รุ่นหนึ่งเนี่ยพุ่งไปไวมากครับเพราะว่าเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา ของ ชาวพุทธนะครับเพราะว่าวัดนี้จะเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นที่ หมายปองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นหนึ่งเดียว ที่เป็นทรงนี้นะครับ จะเป็นองค์ท้าวเวสที่อยู่ข้างพระพุทธรูป พระพุทธชินราชนะครับในวิหารนะครับตอนนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดู ว่าสวยขนาดไหนนะครับ จะเป็นรุ่น2นะครับองค์แท้อันนี้ไม่ได้จำหน่ายไม่ได้ปล่อยนะครับ ผมแค่มาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกองค์มี number นะครับ number ใต้ฐานนะครับของแท้นะครับรุ่น2จะมี number นะครับมี number ท้าวเวสสุวรรณรุ่น2เพราะว่า กลัวก็ไม่ได้ ไปรอบนี้ก็ กวาดเกลี้ยงแผงนะครับ นี่นะครับ จะมี number อยู่ใต้ฐานต้องส่องครับ มองจะชัดเห็นชัด สวยมากครับสวยมาก ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณวัดใหญ่นะครับ วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ โอ้โห คือเป็นวัดที่ผมศรัทธามากตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับแล้วท่านสร้างรุ่นหนึ่งเนี่ย ไม่ทันครับผมไม่ทัน คือจองไม่ทันเต็ม แต่ว่า รุ่น2นี่คือแบบ เจอที่แผงวัด ผมก็ จัด วันนั้นเจอจัดหมด แต่ว่าตอนนี้น่าก็จะพอมีเข้ามาบ้างแต่รุ่น2เนี่ยยังหาอยู่ได้นะครับยังหาได้แต่รุ่นหนึ่งเนี่ยโหราคา ตอนนี้น่าจะ หลักหมื่นขึ้นเนี่ยนะครับ หลักหมื่นขึ้น แต่ว่ารุ่น2เนี่ย ตอนนี้ยังหาพอได้อยู่ยัง ราคายังไม่ไปไกลแต่ว่าผมมีความศรัทธาเรื่องท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมายาวนานนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเห็น คนติดตามกันไม่ใช่นะครับคือ ผมก็ศรัทธามาพอสมควรแล้วนะครับเป็นหลายปีแล้ว สวยไหมครับสวยงามมาก สวยจริงๆโอ้โห เป็นที่เดียวนะครับที่ เป็นยักษ์ท่านี้นะครับที่ทำออกมา แล้วอยู่ข้างๆพระพุทธชินราชนะครับ ตอนนี้ถ้าไปไหว้ที่ในวิหารนะครับจะมีขวามือนะครับที่มีท้าวเวสสุวรรณองค์สีทองสวยมากนะครับกราบไหว้ได้ด้านในวิหาร สวยครับโอ้สวยจริงๆเอามาให้ชมครับให้ชม โอ้ยสวยสวยครับ